สวัสดีเด็กๆ วันนี้ป้าหนุ่ยอยู่ที่ เมืองพนมเปญประเทศกัมพูชานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่พนมเปญมีอะไร นี่ตรงนี้เป็น walking street นะคะ อยู่ริมฝั่งแม่น้ำน้องที่มองเห็นมีแม่น้ำแล้วก็มีเรือด้วย ด้านหลังยาวมาก walking street แบบยาวมาก มีทั้ง ของมาขายอาหารการกิน มีการแสดง น่าสนใจมากแบบว่าแล้วเนี่ย ตรงไปทางช่องนี้ก็เป็นตลาด คือคนเยอะมากเด็กๆ เขาจะปิดถนนเส้นนี้เพื่อทำ walking street ทุกวันคืนวันเสาร์กับคืนวันอาทิตย์นะคะ ไปแอบดูของกินนิดนึงไหม จริงๆของกินเยอะมากป้าหน่อยดูนิดหน่อยนี่ข้าวเหนียวมะม่วง ว้าว ข้าวเหนียวมะม่วง และ โอ้ แล้วก็มีขนมเบื้อง ฮะส้มตำก็มี ก็มีชาวต่างชาติเยอะแยะไปหมด ป้าหนุ่ยมากับใครนี่ป้าหนุ่ยมากับคนนี้ อาจารย์ดุสิตนะคะ น่ารักมากอาจารย์ดุสิตช่วย จองรถจองโรงแรมให้หมดเลยป้าหนุ่ยก็คือสบายเดินตามอย่างเดียว แต่ตอนนี้เรากำลังจะหาของกินไม่รู้จะกินอะไรดี เดินก่อนแล้วกันนะ อุ๊ยอะไรข้าวเหนียวหมูปิ้ง <laughs> มันก็น่ากินแหละ แต่ว่าเราก็คิดถึงอาหารไทยแล้วเนาะ <laughs> เท่านี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดี